คืบหน้าไปอีกขั้นนะครับสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่เพราะว่าเริ่มมีการพูดถึงนโยบายที่จะมีการทำเป็นนโยบายเร่งด่วนกันแล้ว วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับว่าคืบหน้าไปอย่างไรบ้าง พรรคก้าวไกลนะครับได้นัดพรรคร่วมรัฐบาล 8 พรรคนะครับมาหารือร่วมกันที่พรรคประชาชาติในช่วงบ่ายของวันนี้ โดยวาระการพูดคุยนั้นเป็นเรื่องของการตั้ง Transition Team หรือว่าทีมเปลี่ยนผ่านรัฐบาล เพื่อจะทำนโยบายร่วมกันรอที่จะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อย ซึ่ง 8 พรรคการเมืองนั้นคุยกันนะครับ แล้วก็ออกมาในทิศทางเดียวกันว่าจะมีนโยบายเร่งด่วนนั้น 7 เรื่องด้วยกันนะครับ ที่จะเริ่มทำเป็น กรอบนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภา 7 เรื่องนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องที่ 1 ก็คือเรื่องของค่าไฟฟ้า ราคาน้ำมันดีเซล แล้วก็ราคาพลังงาน เรื่องที่ 2 คือเรื่องของการแก้ปัญหาภัยแล้ง เพราะว่าตอนนี้นั้นประเทศไทยเจอกับภาวะเอลนีโญนะครับ เรื่องที่ 3 คือการแก้ปัญหา 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เรื่องที่ 4 คือเรื่องเกี่ยวกับการแก้ปัญหารัฐธรรมนูญปี 2560 เรื่องที่ 5 คือเรื่องของการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมและปัญหา PM 2.5 เรื่องที่ 6 เป็นเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องและการแก้ปัญหาให้กับ SME ส่วนเรื่องที่ 7 เป็นการแก้ปัญหายาเสพติด จะเห็นนะครับว่าแต่ละเรื่องนั้นเป็นเรื่องสำคัญสำคัญ แล้วก็เป็นปัญหาที่สะสมอยู่ใน โครงสร้างเศรษฐกิจของไทย แล้วก็เรื่องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงรวมถึงเรื่องปากท้องด้วยนะครับ ก็ต้องมาดูว่ารายละเอียดของการทำงาน ซึ่งตอนนี้มีการตั้งคณะทำงานไปทำในรายละเอียดของนโยบายร่วมกันของทั้ง 8 พรรคนั้นจะออกมาเป็นยังไงบ้าง แต่สิ่งที่น่าสนใจในการแถลงข่าววันนี้นั้น นอกจากเรื่องของการตั้ง Transition Team ร่วมกันนะครับ คือ action ระหว่าง คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทยกับ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าของพรรคเพื่อไทย ซึ่งมี action ในการถ่ายรูปกันนะครับ หวานแหววแบบนี้ แล้วก็นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนั้นบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราจะอยู่ร่วมกันตลอดไป ก็หมายความว่าพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยนั้นจะไม่แยกห่างจากกันนะครับพรรคเพื่อไทยนั้นจะสนับสนุนให้พรรคก้าวไกลนั้นจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ ก็ถือว่าเป็นการสยบข่าวลือเกี่ยวกับดีลลับ หรือว่าดีลพิสดารนะครับที่เกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลที่ออกมาก่อนหน้านี้ ส่วนขั้นตอนในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นจะต้องรอคณะกรรมการ ประกาศ รับรองผลการเลือกตั้งนะครับกกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้ง แล้วก็จะเป็นการโหวตประธานสภา จากนั้นก็จะเป็นการโหวตนายกรัฐมนตรี แล้วจึงนำไปสู่การจัดตั้งคณะรัฐมนตรีแล้วแถลงนโยบายที่มีการวางกรอบร่วมกันระหว่างพรรคร่วมนะครับ ให้กับรัฐสภารับทราบ ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากนั้นรัฐบาลใหม่ก็จะเข้ามาทำงานแทนรัฐบาลชุดปัจจุบันครับ